สวัสดีครับท่านผู้ชม ลาวมีกฎหมายแปลกๆสำหรับพลเมืองลาว ก็มีหนุ่มลาวนะฮะ หนุ่มลาวจากต่างแขวงเข้ามาทำงานในเวียงจันท์มารับจ้างแบกปูนนะครับถุงปูนนะฮะ รายได้ก็เดือนละ 1,600,000 กีบหรือประมาณ 2,300 บาทต่อเดือนนะฮะ เนื้อตัวมอมแมมค่าใช้จ่ายในเวียงจันท์นี่ก็สูงมาก 2,300 บาทนี่ ใช้จ่ายอย่างประหยัดมากเลยนะฮะ หุงข้าวเหนียว ต้องจิ้มเกลือนะฮะจิ้มเกลือกิน ปลาเปลือก็ต้องไปหา จะไปมีเวลาไปหาตอนไหนก็ไม่รู้เพราะว่าเลิกงานแล้วก็เย็นค่ำก็มี กระทรวงป้องกันรักษาความสงบ มอบบัตรให้แรงงานลาวคนนี้ เป็นค่า เข้าพักชั่วคราวสำหรับพลเมืองลาวนะฮะเป็นบัตรของกระทรวง ป้องกันรักษาความสงบ ไม่รู้ว่าไอ้คนที่มาเก็บเนี่ยเป็นคนของรัฐบาลลาวจริงหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเราลองไปชมไอ้หนุ่มลาวคนนี้หน่อยนะฮะมาโดนเก็บ ค่าเข้าพักชั่วคราวที่เวียงจันท์ แล้วเพื่อนแรงงานด้วยกันก็มาถ่ายไว้แล้วก็ เดี๋ยวเราลองดูนะฮะว่าเขาจะเป็นยังไง ชมเลยครับ
เดือนขั้นต่ำมีแต่1.6 ล้านหนึ่ง บางเทื่อนะเฮาเลยจนสิกินแกลบ ยังมารอเก็บบ่ฮู้ว่าเฮ็ดเพื่อหยัง รักษาความสงบ ความสงบมันขึ้นกับเจ้าของบ้าน เจ้าของเฮือนนี่แหละ เจ้าของห้องแถวนี่แหละ
เป็นอย่างไรบ้างครับ น่าสงสารมากนะครับหนุ่มลาวคนนี้ ทำงานก็เนื้อตัวมอมแมม ร้องไห้เลยนะฮะ โดนเก็บไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ในข่าวก็ไม่มีรายละเอียดบอกว่าโดนเก็บเท่าไหร่ แต่นี้ก็เป็นที่น่าสงสารมากความจริงเนี่ยนะฮะรัฐบาลลาวเนี่ยอยากให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขอย่าไปเก็บเขาเลยฮะนิดๆหน่อยๆไม่รู้เก็บไปเท่าไหร่นะแต่เข้าใจว่าคงจะไม่มาก มาจากต่างแขวงต่างจังหวัดนะฮะเหมือนคนไทยเนี่ยมาจากต่างจังหวัดจะไปเก็บเขาอีก เขาก็ลำบากลำบนอยู่แล้วอุตส่าห์มาหางานทำค่าใช้จ่ายก็สูง การความเป็นอยู่ก็ลำบาก ค่าครองชีพสูง เงินกีบนี่ตกต่ำมากเลยครับ ตกต่ำมากที่สุดในรอบ หลายๆปีเลยฮะ อัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้ก็700 กีบประมาณ700 กีบได้บาทหนึ่ง 1.6 ล้าน 1.6 ล้านก็ประมาณ 2,300 บาทประมาณนะฮะประมาณ ค่าใช้จ่ายแพงมาก แต่ถ้าจะออกกฎหมายเก็บเงินกับต่างชาตินี่ก็ไม่ว่าอะไรครับ นี่ไปเก็บเงินกับคนลาวด้วยกัน ข่าวออกมาว่า ถ้า พลเมืองลาวเนี่ย เดินทางไป ต่างจังหวัด ไปต่างแขวง แล้วไปพักบ้านญาติพี่น้อง ก็โดนเก็บเหมือนกันนะครับ เก็บค่าพักอาศัยชั่วคราว มันแปลกมากนะ แทนที่จะ ไม่เหมือนประเทศโลกเสรีนะ ไปพักที่ไหนก็ได้ ไปไหนก็ได้ อย่างว่านะฮะ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว กฎหมายก็แปลกๆนะฮะ นี่ข่าวว่าสสท่านผู้ทรงเกียรติก็ออกมาเสนอแนะให้รัฐบาล ออกกฎ ให้ พ่อกับแม่ โทรตามลูกที่ทำงานอยู่ต่างประเทศให้กลับมาทำงานที่ประเทศลาว เขาจะกลับมาแล้วครับ ค่าแรงนี่น้อยนิดเดียว ไปทำงานอยู่ต่างประเทศนี่ สมมติว่าไปทำงานอยู่ประเทศไทยนะครับ เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนี่ก็ได้เป็นหมื่นนะฮะ เป็นหมื่น หมื่นบาทนะฮะ ไม่ต่ำกว่าหมื่นบาทอะ ถ้าขยันขยันก็ได้หลายหมื่น บางคนก็ไปขายสินค้าออนไลน์ บางคนก็ ไปทำขายหมูแดดเดียว หมูแดดเดียวก็มีนะฮะ ดังด้วย สาวนุ้ยนะฮะ สาวนุ้ยอินเตอร์ ตอนนี้ทัวร์กำลังลง ขายแฟรนไชส์อยู่ ขายสำหรับ คนที่ มีรายได้สูงๆ ตอนนี้สาวนุ้ยก็ทัวร์ลง <laughs> เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ